แกคิดมาก แก คิดมาก
โอ้ยเอวเหลือเท่าไหร่นะเสียงอย่างนี้
บ้าหรือเปล่า
ป้าใครจะไปนินทา
ใครจะไปนินทาได้ลง
โอ้เนาะ
แกคิดมาก
เหมือนแหละเขายินน่ารักขนาดเนี้ยใครจะไปนินทา
ใช่ไหม
คือเขาเนี่ยเป็นตัวนิยามแล้วนะ
จริงเหรอ
เขาเป็นนิยามของคำว่า
วอความวออย่างเงี้ย
ความวอเป็นนิยามแล้ว
ทำไมอ่ะ
สมมติสามคำให้เขาก็คือต้องเป็นวรรณรัตน์
อ่า
แล้ว คนอื่นจะเข้าใจว่าโอเค นี่แหละ วอ สมมติคนอื่นไปดื้ออะไรเงี้ยไปใช้คำนี้ได้เลยนะวรรณรัตน์อยู่เลย
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบวรรณรัตน์อย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นคนวรรณรัตน์จังวะ
หมายความว่าน่ารักเราหมายความว่าเป็นคนที่เป็นคนน่ารัก
ใช่น่ารักน่ารัก คนน่ารักด้วยดื้อมีสีสันต่าง
หมายความว่าเป็นคนที่หยิ่นแบบตกหลุมรักอย่างนี้
ๆอะ
เขาบอกความวอที่ให้เขาว่านิยามสามคำว่าถ้านิยามตัววอเนี่ยจะนิยามว่าอะไรเขาบอกว่าวออ่ะไม่ต้องนิยามอย่างอื่นให้ใช้คำว่าวรรณรัตน์ไปเลย แปลว่าเฮ้ยทำไมเป็นคนวรรณรัตน์อย่างนี้อย่างเงี้ยแรงปะ
อุ๊ย
อุ้ย
แรงอยู่นะ
อ่ะสุดหล่อของแม่มาแล้วเป็นไงลูกลงไปแป๊บเดียวตายร้อนไหมลูกโดนแดด เดี๋ยวแม่จะไปฆ่าแดดให้นะ
ได้ไหมฮะลองดูครับเป็นตัวแทนของประเทศชาติ
เอาเป็นอนันต์หว่องเลยครับ ผมเอาคืนอย่างนี้เลย
สามคำก็คืออนันต์หว่องความอนันต์หว่องเป็นยังไงไหนเมาส์
อนันต์หว่องครับ ความอนันต์หว่องคือเขาเป็นคนที่ เขาเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่ มีพันธุกรรมของสล็อตครับ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนที่ แบบขี้เกียจมากผมแบบผมว่าผมเป็นคนขี้เกียจแล้วนะแต่เขาเนี่ยแบบขี้เกียจแบบ
แล้วรักเขาไหม หมายถึงว่าแบบเอ็นดูน้องไหมเวลาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ก็เอ็นดูครับผม
เออ
ขี้เกียจถึงขั้นยอมนั่งร้อนๆเพราะไม่อยากลุกขึ้นไปเปิดพัดลม
แล้วแต่สถานการณ์
มันแบบผมเห็นมันแบบ
ถ้าสมมติว่าเรานอนได้เหลี่ยมแล้วผมก็จะไม่สมมติว่าเป็น
นอนได้เหลี่ยมคือยังไงอะไรคือนอนได้เหลี่ยม
นั่นสมมติว่ามันเป็นจังหวะที่เราสบายทั้งตัวแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบถึงแม้ว่าผมจะหิวน้ำมากขนาดไหน
อ่า
แล้วผมต้องเสียท่านี้ไปเพื่อลุกไปกินน้ำผมก็จะนอนอยู่เหมือนเดิม สมมติว่าทำงานผมก็จะไม่ขี้เกียจ
โอเค
เบรกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหาว่าผมขี้เกียจตลอดเวลาไม่ได้